พิน batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม Roblox
สวัสดีครับ Roblox ครับ วันนี้ batman พาหมามีมาเล่น map อะไรครับ
ตำนาน
ความเร็ว ตอนนี้
เราจะมาวิ่งแข่งกันตอนนี้เลย
เรา เราสองคนความเร็วต่างกันมากดูดูความเร็วหมามีและดูความเร็วแบทเพราะว่าแบทเขาเข้ามาเล่นก่อนแล้ว ดูความเร็วของเราสองคน
แบทเล่นตั้งแต่เช้าแล้วแต่ตอนนี้คือตอนกลาง
คืนแบทบอกพี่ๆนี่ทำยังไงถึงจะความเร็วเท่าแบทต้องทำยังไงบ้าง
ต้องเดินต้องเดินไปเรื่อยๆและหรือว่าเก็บลูกกลมๆสีมันมีมันไม่ได้มีสีเหลืองเดียวมันมีหลาย
เก็บเก็บโอ้มีคนหนึ่งโคตรเร็วเลยอะแบทเมื่อกี้เห็นไหมผ่านหน้าเราไปปุ๊บเอามืดแล้ว เมื่อกี้
อ๋อเขาเขาเขาเข้าไปด่านห้าสิบการแข่งขันกดเต็มแบบ ยังไม่มีก็ห้าสิบ
เราสามารถไปแข่งขันได้ด้วยนะคะ
เราสามารถแข่งขันแบบ กฎกติกาของเราในนี้เราเรามาแข่งขันกันสิครับมันตรงเนี้ยสามสองหนึ่งตื่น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 
ใช่ไหม
พอพอเราเราดูตัวมันเดินดิกลัวมากเลย
อืม <laughs> ถูก อ่ะพอเราไปไปแข่งขันกันตรงจุดตรงไหน ตรงไหน
มันต้องมันต้องรอตรงนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยเดินทีสี่ต้องรอเวลาเลย แล้วเราก็กด กดปุ่มเขียวๆแล้วเราก็จะไปแข่งขัน แต่เขาแข่งขันหลายคนนะแต่เราจะอาจจะไม่ได้ที่หนึ่ง แมทเคยเล่นแบบนี้แล้วตอนนั้นแมทมีพลังเยอะกว่าตอนนี้เพราะว่า แมทเล่นไอทีเก่าตอนนั้นน่ะ แล้วแมทเคยเป็นที่หนึ่งเลยกดใช้กดใช้
อืม
จะเข้า เราจะมาแข่งกัน
อ๋อ อ่ะเลเวลไม่ up แล้ว
เลเวลหนู up เป็นเลเวลแปด เอามีแค่สามคนเอง
ห้าสี่ สามสองหนึ่ง
มีแค่สามคนเองที่ที่มาแข่ง
อ๋อแข่งแข่งกันเหรอ
ใช่คนนั้นเขาเร็วมากเลยเขาอาจจะได้ที่หนึ่งแล้วเราหนูอาจจะได้ที่สองอ่ะมีอาจจะได้ที่สาม
มีคนไม่เจ็บด้วย
เขาเสร็จแล้วอ่ะดูเห็นเขาเข้าโปรแล้วอ่ะ เขาที่หนึ่งแล้วเขาเข้าได้แล้วอ่ะอุ้ยเขาเก่งอ่ะ
หรือยังเป็นเต่าต้วมเตี้ยมอยู่เลย
แสดงว่ามันมีชาร์จคนต่ำสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าเร็วเร็วใกล้อยู่ใกล้แล้ว มันไม่ต้องเริ่มแต่
สอง สิบเอ็ด สิบเก้า
เก้าแปดเจ็ดหก หกแปด เข้าโปรเป็นเรียบร้อยเลเวลสองเอ้ยไม่ใช่เลเวลสองดิ
ที่สอง
แม้ได้ที่สองคนก็ต้อง
เหลือใช่ไหมไม่ดับ
มีไม่ได้อันดับ มันแบบนี้คนมันน้อยเหรอทำไมการแข่งขันคนมันมีแค่สองคนเอง
ไม่ค่อยมีใครมาแข่งขัน เก็บความเร็วไปก่อน
ถ้าเกิดอยากเก็บความเร็วแล้ว ไม่อยากแข่งขันตอนเก็บความเร็วกดไม่แล้วมันก็จะ เก็บความเร็วได้ต่อ ตอนแบบสบายสบายมาก ตอนนี้หนู หนูเล่น air jump ตรงนี้เล่นเล่น
อ่าอาจำด้วย
อุ้ยเมื่อกี้หนูเจอหนูเจอ obby หนึ่งที่ต้องเลเวลห้าก่อนถึงจะเข้าได้แต่ตอนนี้หนูเลเวลเก้าแล้ว
อุ้ยไม่ถึง ก็ลองเข้าไปสิครับ
หนูจริงๆหนูเคยเข้าไปแล้ว อุ้ย ตัวหนูมัน
level up แล้วครับ
ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่
เขาดูตรงไหนอะเลเวล
มันมีเลเวลสี่มันเล่เวลมันเลเวลเก้า
เลเวลสี
อุ้ยตัวแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ
อุ้ยถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อ
ถ้าราคาตรงนี้ได้มันจะมีเอฟเฟกต์
อื ม เล่นสไลด์ตรงนี้แล้วความเร็วขึ้นไหมเนี่ยอ้าวการแข่งขันการแข่งขันมาแล้วนี่นี่มีหลายคน
ทุกคน น่าจะขึ้น แต่หนูกดไม่นะครับ
มีคนเข้าแข่งขันหลายคน
หนูกด หนูกดไม่นะครับเพราะหนูจะฝึกก่อน
อ้าว ไม่เข้ามาตอนนี้มีคนแข่งขันหลายคนเลยอะแบท
หนูจะฝึก
สี่สามสองหนึ่งดูซิจะมีใครช้ากว่านี้ไหม
บาร์บี้เป็นเต่าดึกดึก
เฮ้ยทำไมเขาเข้าไปกันเร็วมาก โอ๊ย
อ๋อ
มีคนเข้าที่หนึ่งสองสามแล้วไวมาก
เขาเขาเป็นอัจฉริยะ
เข้ามาปุ๊บ ชนะปั๊บ เออไปเข้ามาแล้วจะเห็นแบบปุ๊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 บอย่างเร็วเลยโคตรเท่อะ เดี๋ยวรอบต่อไปแบทลอง
แบทเคยเป็นแบบนั้นแล้วแบทเคยเป็น ไอดีเก่าตอนแบทเล่นไอดีเก่าแบทมาเล่นแบบนี้แล้วแบทเป็นแบบนั้นฟูฟูฟู แบทไม่ได้เป็นคนมองฟูฟูแบบแบทเป็นคนที่ที่ทำฟูฟูฟูแบบ ตอนนั้นมีคนพิมพ์ว่ามีคนพิมพ์ว่าว้าว
เอ้ยมีเอฟเฟกต์
อุ้ยหนูเจอเหรียญทองอยู่บนนั้นอ่ะหนูจะขึ้นไปเอาให้ได้
ครับ ครับ
เหรียญทองอันยิ่งใหญ่แต่หนูขึ้นไม่ได้
อืม
แล้วหนูไปเดินแล้วหนู ไป
level up แล้ว
มันมีเลเวลเท่าไหร่เลเวล
ไม่เอาใหม่เลเวลห้าอยู่เลยไอ้คิดก็ห้า
ห้าแสดงว่ามันมีสามารถเข้าประตูมิติอันหนึ่งที่สามารถเล่น obby ได้หนึ่งอันเดี๋ยวดูเข้าไปไหม
นี่มีมีแสงแสงแล้วแบท
ก็มันไปกระโดดข้ามรั้วแล้วมันก็จะมี
อ๋อ level up หกแล้ว
ตอนนี้หนูเจ็ดแล้วเอ้ยหนูสิบแล้ว
แบทเดี๋ยวเราเข้าแข่งขันนะ
โอเคก่อน
ให้แข่งขันภายในสิบ
เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง
เข้าเลย
ข้ามเลยโอ้ยคนอย่างเยอะหนูกลัวคนเขาฟืดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูนะเขาจะวืดกันอย่างเร็วอะไปอยู่ตรงกลางกลางเลย ห้า
สี่สามสอง
สี่ สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ไป
<laughs> ดูฟืดหน้าแบบนี้ก็ยังดี
โอ้โหมีช้างเป็นเต่าอยู่คนเดียวยังไง
แล้วก็ดูด้วยดูเป็นคน เฮ้ยเป็นคนได้ที่หนึ่งแล้วได้ที่สอง ที่สาม
โอ้แล้วเขาไปไวกันมาก
ไม่แค่ดูก็บอกวียังวิ่งไม่ผ่านเลย
เชียโอ้โห
อื มดีนะหนูกลัวมันไม่ตกด้วยเมื่อกี้
ไป
เออวีเจเอสเจซา อารากีปะสิบสามแล้ว เอาลูกคน
บนไม่เห็น
สิบ
แบทอยู่ได้
เก้า จะกำลังหนูพุ่งไป level up หรือเลเวลสิบเอ็ดสาม สองเอ้ยเกือบอ่ะหนูได้อายมณีมาห้าสิบ
ได้อัน เหมือนกันเลยแต่ดูสิร้านค้าไม่อะไรขายบ้าง
มันมาเติมฮ่า
นี่ไงใช้อัญมณีซื้อเนี่ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว
แม่หนูมีเอฟเฟกต์ไฟแล้ว
อ้าวแล้วใช้เพชรซื้อมั่งไม่ได้เหรอแล้วเรา
ใช้เป็นซื้อได้หนูซื้อ
ซื้ออะไรอ่ะ
อันนี้เขาต้องซื้อสามร้อยแต่แบบมีสามร้อยสี่สิบแปด
มีร้อยซื้ออะไรได้บ้าง
มันมีซื้ออะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามัน
นี่ไงมีเพชรขาย สัตว์
หนูลืมกดหนูกดผิดหนูให้หนูซื้อหนูซื้อได้อุ้ยหนูได้กระต่าย
อ๋อต้องไปซื้อตรงนั้นใช่ไหมตรงไหนครับพาไปซื้อหน่อย
ตังค์มันมีไม่พอนะอันนั้นมันสามร้อยบาทแต่มันมีมีอยู่หนึ่งร้อยเก้า
อาจจะมีอะไรถูกๆขายก็ได้ไง
ตอนนั้นหนูเห็นมีราคาห้าสิบเท่าน่าจะมีห้าสิบค่ะ หนูกดผิด กดใส่สัตว์เลี้ยงกดตรงไหนอ่ะ
มานี่ไงเพชร นี่ อืมอุปกรณ์ไม่ละ
นี่ไงแล้วแบทก็วิ่งเร็วมากขึ้นด้วย
ครับ
สัตว์เลี้ยงทำกดใช่กดใช่โอ้ยแล้วแบทก็นอนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้แบท
นะ ไปดูไปดู
แบทเปิดสไลด์แล้วแบทก็นอน
เฮ้ยมีคนมีมีแสงเป็นสีสายรุ้งอะแบบ
ก็เขาซื้ออ่ะเขาไปซื้อ
เขาซื้อกันแล้วก็มีแสงเป็นสายฟ้าด้วย
มันมันมีร้านมันมีร้านร้านหนึ่งที่มันต้องใช้ตังค์ในเกมซื้อ
เออ ไปกันฟึบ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 เลยอะ
สัตว์เลี้ยงทำให้แบทวิ่งเร็วมากขึ้น
โอ้โหแป๊บเดียวไปที่หนึ่ง
คนเนี้ยเขาได้ที่หนึ่งหลายรอบแล้วหนูเห็นแล้วคนที่เป็นอยู่ตรงกลางเขาได้ที่สองหลายรอบแล้วแต่เขาเก่ง ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกแล้วยี่สิบห้าแล้วยี่สิบสี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงคำว่าเสร็จสิ้นเสร็จสิ้น
ครับ
เอามีคนค้างอยู่ด้านตรงนั้นแล้ว
โอ้
ได้ที่สี่ครับ
เหรอ
เข้าแล้ว
มีที่โหลทุกครั้งครับไม่ต้องมาลุ้นครับ
ได้เอฟเฟกต์อีกแล้วจะดูหาร้านค้าขายไอ้นี่ก่อน เอฟเฟกต์เขาเอามาจากไหน
ต้องมีร้านขายอะ
มันต้องมีอยู่
ไปดูสิว่าใช้เพชรซื้อได้ไหมครับ
อ๋อ กด แล้วแล้วเราสามารถเลือกอันตรงนี้เราจะซื้อตรงไหนเนี่ย
รถราง เราต้องไปซื้อกันมาหาร้านซื้อกันนะครับ
เขาซื้อดาวไหนกัน เรียนรู้เลเวลสิบสอง โอ้กดผ่านค่ะไม่ใช่ เหรียญ ร้านค้าหรือเปล่า ไม่ใช่ เปิดซื้อก็ต้องแต่ ตอนไปเล่นไอดีเก่าไปต้องกดซื้อไอ ไอข้างหลังได้เลยนะ
ครับ
หรือว่ากดไม่ได้ตอนนั้นลืมไป เขากดผิดกันอย่างไร
ครับ
เปรียบแบบเขาอะค่ะ
มันต้องมีร้านขายอ่ะ ต้องเดินหาร้าน
กดไม่แล้วเราจะหาร้านก่อนกดไม่เราจะกดของ เหมือนเจอร้านร้านหนึ่ง
หรือช่วง
ถ้ำลึกลับ
ร้านขายรถรางไม่ใช่ร้านขายรถราง
หลังจากถ้ำ หนูเจอประตูเข้าโลกสอง แต่หนูยังเข้าไม่ได้มันต้องมีอุปกรณ์ตามกัน เนี่ยหนูเจอ นี่เราสามารถเข้าประตูนี้ก่อนเราสามารถเข้าประตูนี้ได้แต่ต้องต้องเลเวลห้าก่อน
ลองวงกลุ่ม
ตรงนี้ เราสามารถเข้าประตูนี้ได้ต้องเลเวลห้าก่อนแต่แบบนี้เข้าได้โอ้ยเลเวลเจ็ดแบบนี้เลเวลเยอะกว่า หนูกดเข้าเลย ค่ะ จะมี obby ให้เราเล่น
อืมเล่น obby นะจบเราปิดคลิปนะครับอ่ะ
ฮะ
เล่น obby
หนูว่าค่ะ
ผ่านไหมผ่านแล้วก็ไปเข้าประตูนี้
หนูไม่เข้ามันจะมีให้รับของด้วย รับของเราแล้ว
ผ่านไหมลืมลืมนะ อืม
อุ้ย อ๋อหนูลืมหนูลืมไปว่ามันมีไอ้ขั้นหนึ่งที่มันมันไปกระโดดทางแต่ หนูไม่ได้ไปกระโดดทาง ขั้นนั้นนะมันกระโดดโดดทางไม่ได้ มันทำให้ขึ้น เอออันนี้มาทางนี้อันนี้ดีกว่า
อืมก่อนทางนั้นไกลไปเฮ้ย
อ๋อมันต้องอยู่มันต้องเหยียบตรงไม้ก่อนมันต้องเหยียบตรงไม้ก่อนอุ้ย
ไม้ก่อน อืม จะผ่านไหมจะผ่านไหม ลุ้นลุ้นลุ้น ไม่
อุ้ย
อืม
ดูร้านขนม เมื่อเช้าหนูเล่นด่านนี้แล้วก็บุกกูเม็ดหรือผ่า
ไปไหม ถ้ามีเล่นมันผ่านนะมันจะไม่ถูก
ทางนี้
อืม
เขาอุ้ย
เออเกือบเกือบเกือบ
ไปครั้งนี้ไปกินแล้วตรงนี้อุ้ย
อืม อุ้ยเกือบ
ไปทางกันไปทางนั้นแล้วก็เหยียบไม้ก่อน เหยียบโอ้มันเป็นใหญ่นะรู้แล้วให้มัน
อืม
ไปทางนี้ก่อนแล้วก็ไปทางนี้เลย
ไม่ถึง
รู้แล้วให้ไว้ให้ถึงเด็กไม่เหลือ
ไม่ถึงหรอกลูก
รู้แล้วให้มันไง
ยอมแพ้ที่สุด
ไม่ยอมแพ้ดิหนูทำได้ละรู้แล้วให้มันไง
หมดเลย
มาตรงนี้ก่อนแล้วก็กระโดดไม่หนูไม่ได้กระโดด มันกระโดดให้แบบ อะไรนึง เนี่ยกะทางก่อน พอขึ้นไปทางนี้แล้วก็กระโดดไปทางนู้นเลย
อืม ไม่ถึงไม่ถึง
เกือบเกือบถึงแล้วนะ
ว้าวคือ
แล้วแล้ว
เฮ้ยโอเค เดี๋ยวค่อยมาลองใหม่คลิปแอดไอพีสองนะคะ
แล้วถ่ายคลิปอีกอันนึงคือคลิปฉลาม
โอเคสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด
ไลค์
กด
ตาม
กด
ตา ซับซา
ไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองคนแม่ด้วยนะ
กดทุกอย่างเลยค่ะแต่ยกเว้นกดปุ่มที่เป็น dislike ยกมือโป้งลงไปข้างล่างยกเว้น
ต้องกดไลค์ไลค์ไลค์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
กดใช่ ด้วยเดี๋ยวเราจะแข่งขันตอนตอนจบคลิปผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย